สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับหลังอีกแล้วนะครับผมที่บริษัท Thor Auto นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมที่เป็น เอฟ ซี นะของบริษัท Thor Auto นะครับที่ชอบรถเก๋งเล็กนะครับผมอีโคคาร์นะวันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับได้ถึง ยี่สิบสาม โลลิตรเลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับและสีนี่อย่างเท่นะบอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงนะครับรอไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ วันนะครับผมวันนี้มีมาเรียบร้อยนะ อนุมัตินะครับใน หนึ่ง วันนะครับรับรถกลับได้เลยนะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะ หนึ่งจุดสอง ตัว smart นะครับ Toyota Yaris นะครับผมแฮชแบ็กห้าประตูนะครับอเนกประสงค์สุดๆนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนได้ตัวเครื่องยนต์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังด้านหน้านี่บอกได้เลยว่ามาใหม่หมดนะครับผมสภาพนี่สวยกริบนะครับได้โฉมปี สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชม ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่คมจัดเลยนะสำหรับด้านหน้าสกงสเกิร์ตติดไปเรียบร้อยสีตรงกันเป๊ะนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะกระจังด้านหน้านี่คมกริบนะครับช่องลมรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีนะครับสำหรับตัว smart ในตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับกรอบคมสองฝั่งนี้สวยกริบตาโลโก้โตต้าต้องบอกว่าชัดเจนนะครับสันเหลี่ยมมุมตัวรถนะครับบอกเลยว่าใหม่สวยเป็นที่สุดนะครับผมสภาพดีคัดเกรดขนาดนี้นะครับผมไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับสภาพสวยกริบแน่นอนล้อแม็กนะครับได้เป็น Android Two Tone นะครับดีไซน์มาใหม่เรียบร้อยครบๆนะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับผมมีมาแบบครบเครื่องฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับตัวสีนี่บอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงๆนะครับ งานดีแน่นอนนะครับที่จับนะครับสีเดียวกับตัวรถตรงรุ่นแน่นอนนะสวยกริบนะครับคันนี้ในส่วนของตัวภายในนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับหน้าจอพร้อมก้นถอยเป็น touch screen แบบครบๆนะตัวเบาะนะครับผมปีกเบาะล่างปีกเบาะบนบอกเลยว่างานดีนะครับสภาพสวยแน่นอน หัวโน้หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมในส่วนของตัวแผ่นเพจระบุด้วยเครื่องถังปีผลิตแบบชัดเจนนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าของดีจริงๆนะ สวยจัดนะครับผมในส่วนของตัวด้านหลังนะครับเบาะสวยเบาะเนียนเบาะแน่นเบาะตึงนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยคุณผู้ชมนะเอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวๆแน่นอนครับผมไฟท้ายรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับทั้งสองฝั่งไม่มีนะมาพร้อมนะครับผมสเกิร์ตด้านหลังสปอยเลอร์มีไปแบบครบๆนะครับผมฟิล์มเฟิร์มติดเรียบร้อยรอบคันคุณผู้ชม บอกเลยว่าคันนี้น่าโดนน่าซื้อเป็นที่สุดครับผม ในส่วนตัวที่จับนะครับผมด้านข้างนะครับบอกเลยว่าไม่มีริ้วรอยสักนิดเลยนะครับดูภายในซะก่อนคุณผู้ชมนี่สวยกริบนะครับคันนี้บอกเลยว่าเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับ แล้วแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะนี่เครื่องยนต์นะครับผมถือว่าสมรรถนะดีด้วยนะพวงมาลัยดูดิ multifunction นะครับตัวนี้ได้เป็นตัว smart นะครับผมมาพร้อมนะ push start ไปแบบครบๆนะครับต้องให้ดูภายในกันสักนิดนึงนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าแสงสีเสียงดีจัดนะครับผมอ่านะนี่ กุญแจนะครับเป็นแบบตัว Smart Keyless แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Engine Start นะ นี่ดูซะก่อนนะครับ ภายในนะครับถือว่ากว้างขวางนะครับผมน่าใช้สุดๆเลยนี่มาครบๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ตาโลโก้โตต้าชัดเจนนะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่หุ้มหนังอย่างสวยเลยนะ นี่มาแบบครบเครื่องจริงๆนะครับคันนี้เอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับในส่วนตัวกล้องถอยมาพร้อมกะระยะให้แบบชัดเจนนะคุณผู้ชมนี่สวยจัดเลยนะตัวแอร์เป็นปรับออโต้นะครับแอร์ฉ่ำแอร์เย็นนะครับผมโอ้โหนะ นี่แล้วตัวนี้นะครับมีแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าด้วยนะนี่ค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กนะครับจัดไปถึง เจ็ด จุดนะครับ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะระบบเบรก บี เอ อี บี ดี นะครับผมของตัว segment ใหญ่นะตัวนี้มีมาให้ครบๆนะครับต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับคอนโซลคอนโซลคมตัวรถทุกอย่างบอกเลยว่าสวยกริบนะครับผมฟิล์มติดแล้วนะครับเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม ด้วยนะค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับในส่วนของตัว วี เอส ซี ที อาร์ ซี มีไปครบนะปุ่ม Start Stop System นะครับมาแบบครบเครื่องตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์น้ำหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนคุณผู้ชม อย่างสุดนะคันนี้ต้องบอกว่ายอมรับจริงๆว่าน่าใช้น่าโดนเป็นที่สุดนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ไม่เป็นรองใครจริงๆนะ สำหรับเครื่องยนต์นะครับบอกได้เลยว่าน่าซื้อเป็นที่สุดนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Duo วี ที ไอ นะตัวนี้นะครับได้แรงม้าถึง เก้าสิบสอง แรงม้านะครับไม่พอแค่นั้นนะได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบด้วยนะครับสำหรับรถอีโคคาร์นะเครื่องยนต์สี่สูบนี้ผมบอกเลยเลยว่าน่าใช้สุดๆเลยนะเพราะว่านะครับสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับตัวนี้นะเครื่องยนต์นะครับได้เป็นตัว Duo วี วี ที ไอ อี นะครับจะเสริมด้วยเรื่องตัวขับแรงด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับการออกตัวนะก็ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันได้ยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวเบ้าชงเบ้าโช้คทุกอย่างนะครับ สวยกริบนะครับคันนี้แน่อย่างสุดเลยนะเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะห้องคงห้องเครื่องแต้มสีโรงงานไปก็ครบตัวหมุดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะครับคานเบ้าไฟหน้าคานกลางนะครับบอกเลยว่าใสสวยแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟแน่นของ จี เอส แท้ๆเลยนะคันนี้นะครับหัวน็อตนี่ไม่มีรอยแกะรอยไขคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับน่าซื้อน่าโดนเป็นที่สุดนะเมคองเมคอาร์ตบอกเลยว่าชัดเจนสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับผมในส่วนของตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะหมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานเลยคันนี้บอกได้เลยว่าคัดเกรดให้จริงๆคุณผู้ชมครับถ้าใครที่สนใจใครที่ชอบนะครับผมบอกได้เลยว่ารีบจับรีบจองด่วนๆนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับยังก็ได้เปล่านะได้ หนึ่งจุดสอง ตัวสมาร์ทปี สองพันยี่สิบสาม รถปีเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมเอาไปใช้งานกันยาวๆได้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะที่ดูตอนนี้อยู่นะครับสามารถนะครับผมโอนจองออนไลน์เข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็ ของแถมนะครับไม่อัดไม่อั้นแน่นอนนะครับผมจัดให้แบบจัดเต็มเลยไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะก็ถ้าไฟแนนซ์อนุมัติไม่สะดวกที่จะมารับรถนะครับสามารถรถสไลด์ไปส่งถึงบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าบริการกันแบบครอบคลุมแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลังขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่แน่นอนครับผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ